เคยเป็นคนที่เชื่อในพรหมลิขิต ว่าชีวิตของคนทุกคน ถูกกำหนดขึ้นมาให้พบคนที่คู่กัน แต่มาวันหนึ่งตัวฉันเริ่มไม่แน่ใจ ว่าใครคนนั้นไม่เคยพบกัน ต้องอยู่ลำพังอย่างนี้ไปนานเท่าไหร อาจเป็นเพราะโชคชะตาที่พาให้พบแต่คนใจร้ายไม่รู้เมื่อไหร ถึงจะเจอกันสักที เธอคือคนนั้นจริงๆหรือเปล่าเธอจะยอมรับฉันได้หรือเปล่า ที่ฉันนั้นเป็นแบบนี้ มันคือความรักจริงๆใช่ไหม จะยอมหมดทั้งหัวใจ ให้กับเธอฉันจะมีเธอผู้เดียว วันที่ใจฉันเริ่มชินและชาเธอคือคนนั้นที่เดินเข้ามา ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงช้าๆ อาจเป็นเพราะโชคชะตาที่พาให้พบแต่คนใจร้ายไม่รู้เมื่อไหร ถึงจะเจอกันสักที เธอคือคนนั้นจริงๆหรือเปล่าเธอจะยอมรับฉันได้หรือเปล่า ที่ฉันนั้นเป็นแบบนี้ มันคือความรักจริงๆใช่ไหม จะยอมหมดทั้งหัวใจ ให้กับเธอฉันจะมีเธอผู้เดียว ที่เคยตามหามันนานแสนนาน เธอ มีอยู่ จริงใช่ไหม งๆใช่ไหม อาจเป็นเพราะโชคชะตาที่พาให้พบแต่กับคนใจร้ายไม่รู้เมื่อไร จะเจอรักเสียที เธอคือคนนั้นจริงๆหรือเปล่าเธอจะยอมรับฉันได้หรือเปล่า ที่ฉันนั้นต้องเป็นแบบนี้ เธอใช่ไหม มันคือความรักจริงๆใช่ไหม ที่ยอมหมดทั้งหัวใจเพื่อแลกกับเธอ เธอคือคนนั้นจริงๆใช่ไหมที่จะไม่ทิ้งกันไปไม่ว่าเมื่อไร ฉันจะมีเธอผู้เดียว มันคือความรักจริงๆใช่ไหม ที่ยอมหมดทั้งหัวใจ ให้กับเธอฉันจะมีเธอผู้เดียว
ทำสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมื่อสักครู่ร้อง Greatest มาก
โอ้ยขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ผ่านไปด้วยดี
ผ่านไปด้วยดีตื่นเต้นมากค่ะ
ค่ะ
รู้สึกว่านี่จะเป็นงานที่แบบ
อืม
ตื่นเต้นที่สุดเท่าที่เคยทำมาเลยค่ะ
ค่ะ ยิ่งใหญ่ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ เป็นเกียรติมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ พูดถึงงานหนูบ้าง เห็นบอกว่าเดี๋ยวแฟนคลับอาจจะต้องคิดถึงเยอะนิดหนึ่งเดี๋ยวหนูจะไม่อยู่เมืองไทยนานเลย
ใช่ค่ะ ก็เกือบเอ๊ะเกือบเดือนหนึ่งเลยค่ะ ก็
ค่ะอืม
เอิ่มครึ่งเดือนค่ะ ครึ่งเดือนประมาณครึ่งเดือนสองอาทิตย์
ค่ะ
ก็ไปอเมริกาแล้วก็เดี๋ยวกลับบ้านไปนอร์เวย์ค่ะปีใหม่นี้
อ่า ค่ะ อเมริกานี่คือไปงานเนาะ
ใช่ค่ะไปกับเลส
ค่ะ ไปกับพี่ณเดชน์ด้วยสิ
ใช่ค่ะกับผู้โชคดีอีกหลายคนด้วยค่ะ
ค่ะ ไปตั้งแต่วันไหนคะเนี่ย
วันที่สิบสี่ค่ะ
ค่ะ ก็กลับมาอีกทีปีหน้าเลย
ปีหน้าเลย
โอ้ so miss you <laughs> ทำไงล่ะคะเนี่ยติดตามยังไงอะ
โอ้ย you too ค่ะ อืม Instagram ค่ะ
อ๋อเนาะเดี๋ยวอัพรูปบ้างเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าไปอเมริกาพิเศษนิดนึง วันเกิดพี่ณเดชน์ที่นู่นด้วย What a surprise ล่ะ
ใช่ เนี่ยค่ะกำลังเครียดอยู่ค่ะ ไม่รู้ว่าจะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะให้อะไรดี
อืม ค่ะ รู้สึกดีไหมคะได้
อือหือ
คือเราทำบุญด้วยกันน่ะเนาะแม้กระทั่งวันเกิดยังได้อยู่ด้วยกันเลย
ค่ะก็อืม <laughs> น่าจะสนุกดีค่ะ วันเกิดต่างประเทศ
เนาะค่ะ แต่ว่ายังไม่คิดว่าเซอร์ไพรส์อะไรเนาะ
ยังไม่รู้เลยค่ะ ต้องแบบเป็นเซอร์ไพรส์อะไรที่
อืม
เจ๋งหน่อยค่ะ ต้องคุยกับทีมเลยว่าเขาจะทำอะไรกันดี
ค่ะ เนาะอืมค่ะ แล้วก็วันแจกปฏิทิน เห็นบอกว่ามีแบบได้ดูคลิปอะค่ะ คุยเล่นกับพี่ณเดชน์ว่ารูปหัวใจที่นิ้วอะไรเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
รูปอะไร
ห หนูหนูวาด
เออเล่าให้ฟังหน่อย
หนูวาดรูปบนไอ้แผ่นแบบเขาวางผ้าไว้บนโต๊ะอะค่ะหนูก็เลยวาดรูปตัวเองเป็นตุ๊กตาผู้หญิงแล้วก็วาดคิมแล้ววาดเสร็จแล้วพี่ณเดชน์เอาปากกามาขีดใส่หน้าทั้งสองคน
อ่าอ่าค่ะ อ่า อ่า ฮะ
สองคนก็เลยเอาปากกาไปขีดบนมือพี่ณเดชน์
เอาแกล้งกัน
ใช่ใจร้ายมากเลยค่ะ
ทำไมแกล้งกันน่ารักแบบเนี้ย แกล้งเกิน
<laughs> กว่าจะล้างออกค่ะปากกาเต็ม
เออ เนาะค่ะปีใหม่แล้วแบบว่าตั้งใจอะไรเป็นพิเศษไหมคะ next year What you gonna wish
อืม ขอให้ปีหน้าเจ๋งกว่าปีนี้ค่ะแต่แต่ไม่ไม่ได้แบบตั้งเป้าหมายอะไรมากเกินไปค่ะเพราะว่าคิดว่าเชื่อในพรหมลิขิตค่ะอะไรจะเกิดขึ้นก็ต้องเกิดขึ้นค่ะ
อ่า ค่ะ อ่า เนาะค่ะบางคนมองว่าปีนี้หนูฮอตหนูคิดว่าไงคะ
อืม หนูจริงๆต้องขอบคุณทุกคนค่ะเพราะว่า
ค่ะ
<laughs> คือ ทุกครั้งที่ทำงานก็เต็มร้อยค่ะก็อยากให้คนดูแล้วก็มีความสุขไปกับงานของเราก็คือผลตอบรับของแฟนๆหรือว่าพี่ๆน้องๆทุกคนที่บ้านที่ทำให้ได้มีวันนี้ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะอืม นะคะแล้วก็ finally สุดท้ายอยากให้อวยพรนะคะแฟน ที วี พูแฟนคลับด้วย
ค่ะก็
ปีใหม่
ขออวยพรปีใหม่ให้กับแฟนๆทีวีพูลนะคะขอให้ปี
ค่ะ
สองพันสิบสาม หรือว่า สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ใช่ไหมคะ
ถูกค่ะ
<laughs> เป็นเป็นปีที่ดีมากๆมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะสุขภาพแข็งแรงแล้วก็สมปรารถนาในทุกอย่างค่ะ
อืม ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ญาญ่าขอ insert ก่อนนะครับ ขอ insert ก่อนแป๊บหนึ่งขอ insert แป๊บหนึ่ง
ได้ได้
พูดอะไรก็ได้ครับ
คิดถึงนะ Wish you best luck everything นะ Hope so ขอบคุณค่ะ
พี่แจ๊คจะออกสกู๊ปแป๊บหนึ่งนะครับ
ได้เลยค่ะก็ขอให้คริสต์มาสนี้ มีความสุขนะคะอยู่กับครอบครัวมีความสุขกับครอบครัวแล้วก็ขอให้ได้ของขวัญดีๆของขวัญที่เราอยากได้
กันแม่คิดถึงนะ
อันนี้ถามเมื่อกี้นิดนึงที่ร้องเพลงวันนี้ความรู้สึกเป็นไงบ้าง